ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ได้อยู่กันในเกม
Melon Playground เวอร์ชั่นอัปเดต
ต้องบอกว่าตอนที่ผมจะทำคลิปเนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ นะ และปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน เก้าจุดสอง แล้ว ถามว่า เก้าจุดหนึ่ง ไปไหน คำตอบก็คือไม่รู้ครับ <laughs> ผมพอรู้อีกทีตัวมันรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็ตอน เก้าจุดสอง แล้ว แต่ก็ช่างหัว เก้าจุดหนึ่ง ไปได้ เพราะอัปเดตสำคัญจริงๆ มันอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วสิ่งที่อัปเดตเข้ามาตอน เก้าจุดศูนย์ ก็คือนี่แหละ ของทั้งห้าชิ้นนี่แหละ เดี๋ยวผมจะออกมาให้ดูเลยแล้วกัน และนี่คือหน้าตาของของทั้งห้าชิ้นนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่อันแรกเลยดีกว่า ไจโรสโคป เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้ทั้งหมดเลยนะ อย่างแรกก็คือไจโรสโคปสามารถทำอะไรได้บ้างใช่ไหม สังเนี่ยน้องสังเกตอะไรปะ ปกติถ้าเป็นอย่างเงี้ยค้อนมันต้องล้มไปทางขวาใช่ไหม แต่พอมันติดไจโรสโคปอยู่อะทำให้ค้อนมันมันไม่สามารถล้มได้ เนี่ยดูดิ ไม่ว่าพี่จะทำไงเนี่ยค้อนมันก็จะไม่ล้มมาเห็นปะ เนี่ยแหละคือความสามารถของไจโรสโคป เนี่ยดูนะพี่โยนเข้าไปด้านฟ้าเห็นปะ มันถึงจะไม่ล้มอ่ะ แต่พี่จะลองโยนค้อนอีกอันนึงนะดูนะ อันนี้คือค้อนปกตินะ แล้วจะเทียบกับค้อนที่ติดไจโรสโคปไว้นะเห็นปะ ถ้าให้สรุปง่ายๆก็คือไจโรสโคปมันจะเป็นตัวยึดของอะให้อยู่ภายใต้แนวตรงอะนึกออกปะแต่พี่จะขีดเส้นตรงให้ดูแล้วกัน ของที่เราเอายึดไว้อะมันมันก็ตั้งตรงตามไจโรสโคปอะนึกออกปะ
Nope.
ถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวพี่เอาเอาอีกชิ้นหนึ่งมายกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน ตัวอย่างไอ้นี่นะล้อรถนะ ถ้ากดใช้ล้อรถแบบธรรมดานะคอยดูนะ สังเกตที่ส่วนหัวของล้อรถป่ะเนี่ยคือมันจะมันจะไม่นิ่งอะเห็นป่ะคือมันจะส่ายไปส่ายมา เนี่ยดูนะ สังเกตส่วนบนไปได้ดีนะ เนี่ยถ้าพี่ปล่อยมันก็จะส่ายไปส่ายมาใช่ป่ะ โอเคแล้วอันนี้ ถ้าพี่เอาไจโรสโคปมาติดอ่ะ นี่คอยสังเกตนะ จากตอนแรกที่ล้อรถเป็นเอียงๆใช่ป่ะ แล้วถ้าพี่กดอีกใช้อีกรอบนึงอ่ะ เนี่ยสังเกตป่ะ ล้อรถมันก็จะตั้งเป็นเส้นตรงเลยนะ ตามไปที่ไจโรสโคปมันจะเป็นเส้นตรงอยู่อะล้อรถมันก็จะเป็นเส้นตรงตามอะ แต่ถ้าเรากลับกันนะถ้าของเส้นนั้นไม่เป็นแนวนอนอ่ะแล้วไจโรสโคปเป็นแนวตั้งเนี่ย เนี่ยผลที่ได้มันก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ยเห็นป่ะ ของมันจะไม่สามารถตั้งได้เว้ยตราบใดที่เราจะเปิดไจโรสโคปไปอยู่ ของมันก็จะนอนอยู่งั้นอ่ะ อ่ะพอเข้าใจหลักการทำงานของไจโรสโคปไปใช่ไหม <laughs> เชื่อไหมพี่ไม่เคยคิดนะว่าพี่ต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยปกติช่องเราสาระก็ไม่มีอยู่แล้วนะ ต้องมาอธิบายเป็นแบบละเอียดเลยเนี่ยอย่างที่สองนี่พี่พี่ขอเรียกว่าล้อรถแล้วกัน มันดูเหมือนล้อรถเด่นอะ หลักการทำงานก็ง่ายๆนะกดใช้แล้วมันก็จะวิ่งไปแค่นั้นแหละ คือมันไม่มีอะไรมากเลยเว้ย คือมันเป็นเหมือนล้ออะ เนี่ยล้อโง่ๆอะกดใช้แล้วมันก็วิ่งแค่นั้นแหละ แล้วที่สำคัญก็คือจากการทดลองนะคือล้อมติดไฟได้เว้ย อ่ะเห็นปะ ดูดิ
ตายห่าไอ้เหี้ย
แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของล้อ คือมันเอาไว้ลากของอะคอยดูนะ เนี่ยเรายึดของไว้กับล้อใช่ปะ แล้วเราพอเรากดให้ล้อมันไปอะคอยดูนะ เห็นปะมันจะลากของที่ห้อยตามมาด้วย แต่ความเร็วมันจะลดลงตามจำนวนของที่เราลากมาด้วยนะ สมมติถ้าเราลากของใหญ่ๆมา ความเร็วมันก็จะลดลงมากอะ
Oh my God!
เนี่ยแต่เนี้ยลากแค่แตงโมมา ความเร็วมันก็จะลดลงไม่มากไง พอเข้าใจปะ แล้วทำไมล้อมติดไฟได้วะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ยังเท่เลย แล้วอย่างที่สามที่พี่ขอเรียกว่าเครื่องไอพ่นแล้วกัน พอเรากดใช้ใช่ปะมันก็จะปล่อยไอพ่นออกมาคล้ายๆจรวดดูนะ เนี่ยเห็นปะ แล้วแล้วเราไม่สามารถควบคุมทิศทางมันได้เว้ย เนื่องจากแรงดันมันเยอะเกินอะ เห็นเมื่อกี้ป่ะที่พี่จับแล้วมันหมุนหมุนติ้วติ้วติ้วเนี่ย แล้วไอพ่นมันก็ไม่เป็นไฟด้วยนะเวลาเราเอาตัวอะไรไปโดนอะมันก็เกิดประกายไฟ อ้าวเฮียไม่เกิดตายห่าไปเลยนี่วะ <laughs> แล้วก็ถามว่าจะทำยังไงถึงควบคุมทิศทางของมันได้ใช่ไหม เราก็ต้องใช้ของที่มันมาอัปเดตเดียวกับมันอ่ะคืออะไรก็คือ gyroscope มา
Wow.
คอยดูนะ เห็นสังเกตเมื่อกี้ป่ะที่ทิศทางมันแกว่งมั่ว ถ้าเราติด gyroscope ไปหนึ่งอันอ่ะ โอเคอันนี้คือสภาพที่ติด gyroscope ไปแล้วนะ ถามว่าทำไมถึงติดอย่างนี้ใช่ป่ะก็เพราะพี่ต้องการให้ไอ้น่ะจรวดมันออกไปในแนวนอนนะนึกออกป่ะให้พุ่งไปแนวนอนอย่างเดียว เนี่ยสังเกตป่ะ มันก็จะพุ่งไปแนวนอนอย่างเดียวคือมันจะไม่พุ่งขึ้นข้างบน เนี่ยเห็นป่ะ แล้วถามว่าทำไมมันถึงเอียงลงไปข้างล่างก็เพราะพี่ติด gyroscope เบี้ยวไง <laughs> เนี่ยถ้าติดตรงๆอ่ะมันก็จะไปแค่เส้นตรงอย่างเดียวเว้ย แต่เนี้ยถ้าซูมดูดีๆเห็นป่ะคือพี่ติดเบี้ยวเว้ยแล้วพี่แล้วพี่ก็ขี้เกียจติดใหม่ด้วย <laughs> เอาเป็นว่าก็น่าจะเข้าใจกันหมดแล้วมั้ง แล้วมันก็จะมีอีกคำถามหนึ่งโผล่มา คือไอ้จรวดเนี่ยมันสามารถหิ้วคนไปด้วยได้ไหม งั้นพี่ก็จะมาลองให้ดูเลยแล้วกันนี่อย่างแรกเราต้องยึดถังพิกัดแตงโมก่อน
Okay.
ปึ๊บ แล้วก็หาตัวยึดทั้งหมดเข้ากับไอ้นี่ เครื่องยิง ยึด แล้วคอยดูตอนที่เรากดเครื่องยิงนะ ไป เนี่ยมันสามารถลากได้เว้ย เนี่ยเห็นปะ แล้วมันจะไปให้มันเผาทำไมวะเนี่ย มาอันนี้ติด gyroscope ไปด้วย เพื่อให้มันพุ่งเป็นแนวตรงเดียวนะ
Wow.
เราจะมาลองดูกันแล้วกัน นี่กดอีกที นี่เห็นปะ มันสามารถยกของได้สบายๆเลย ยิ่งเราติด gyroscope ด้วยจรวดมันยิ่งแบบนิ่งเลยเห็นปะ พุ่งเป็นแนวตรงเดียวเลย อ่ะอันนี้คือวิธีการใช้จรวดคร่าวๆแล้วกัน อันต่อไปอันนี้น่าจะหนักที่สุดแล้วล่ะ ถ้าอ่านแบบภาษาไทยแบบงงถ้าอ่านแบบโง่ๆแล้วก็ก็พิษตั้นอ่ะ <laughs> มันคืออะไร ถ้าแปลมันแบบแปลโง่ๆเลยก็คือลูกสูบอ่ะ แล้วมันทำอะไรได้ สังเกตป่ะ พอเรากดแล้วมันจะยื่นอะไรออกมาสักอย่างนึง นั่นแหละ มันทำมันทำได้แค่นี้แหละ ประโยชน์ของมัน
A few moments later.
อ่ะ เราจะมาดูวิธีการใช้ประโยชน์จากมันเลยกัน เนี่ย เห็นป่ะ ก็คิดซะว่านี่เป็นเครื่องจักรขนาดย่อมๆแล้วกัน ผมรู้ว่าไม่เหมือน แต่ก็คิดว่าเป็นเครื่องจักรแล้วกัน อ่ะ คอยดูวิธีการใช้นะ ฟึบ ถ้าเราต่อสายสายสลิงไว้อะเห็นป่ะ ต่อไว้กับตรงหัวของมันอะแล้วเราเอาไปห้อยกับสิ่งของอะ แล้วกดอีกทีหนึ่งอะคือมันจะเป็นการดึงของเว้ย เนี่ย ประโยชน์ของมันมีแค่นี้ <laughs> เนี่ยที่ผมคิดออกแหละประโยชน์มันมีแค่นี้เลยจริงๆเนี่ย ดูนะ ดึง ฟืบ <laughs> เนี่ยสมเพชเครื่องจักรตัวเองมากเลยดูดิ เนี่ยทั้งประโยชน์ของมันอะมันทำได้แค่นี้เลยจริงๆเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันสามารถทำอย่างอื่นได้หรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้ใช้เอาไว้ดึงอย่างเดียว ถ้าถ้าจะใช้จริงๆอะ มาต่อไปอันนี้อันสุดท้ายละ มันคืออะไร มันคือปุ่มกดอะ แล้ววิธีใช้มันใช้ไง คือเราก็แค่ต่อสายไฟเข้ากับอุปกรณ์ที่เราต้องการใช้อะ ดูนะ สังเกตว่าผมปิดเครื่องไอ้นี่ไว้อยู่นะ แต่ขอแขกรับเชิญก่อน ไป ออกมา เฮ้ย มึงทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยได้ไหมนะโอ้โห ออกมาตายปุ๊บเลยเนี่ย น่ะเห็นปะพอผมกดปุ่มสวิตช์อะแล้วล้อมันจะวิ่งไปโดยอัตโนมัติเลยนะเห็นปะ ถ้าคิดภาพไม่ออกก็นึกก็นึกถึง Minecraft แบบปุ่มใน Minecraft แบบ หน้าที่มันคล้ายๆกันเลยแบบหน้าที่มันอย่างเดียวกันเป๊ะเลย ถ้าคิดภาพไม่ออกนะ คือมันเป็นเหมือนตัวจุดสวิตช์ต่างๆอะ นึกออกปะ แล้วปุ่มมันใช้คู่กับอะไรได้บ้างใช่ปะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ผมจะลองเชื่อมต่อสายไฟกับปืนดูนะ เฮ้ย เฮ้ย เชื่อมไปดิ อ่ะ สังเกตนะ ถ้าเชื่อมสำเร็จอะมันจะเป็นรูปสายไฟอย่างเงี้ย เห็นปะหรือมันเป็นรูปไฟฟ้าวิ่งเนี่ย โอเค อันนี้คืออย่างแรกที่ปุ่มสามารถเชื่อมต่อได้นะ ดูนะ ถ้าผมกดปุ่มครั้งหนึ่งอ่ะ ปืนมันก็จะยิงโดยอัตโนมัติ เห็นปะ อ่ะ ถ้าถามว่าปุ่มสามารถเชื่อมต่อได้กี่อัน คำตอบก็คือ ไม่รู้ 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 แล้วนี่คือสภาพที่ผมเชื่อมต่อสองอันนะ เห็นปะ อันนี้คือการเชื่อมต่อสองอันมันก็เชื่อมต่อได้นะ ถามว่าเชื่อมต่อได้สูงสุดกี่อันนี่ผมตอบจริงๆว่าผมไม่รู้นะ <laughs> ผมไม่ได้ตอบแบบกวนส้นตีนนะ นี่คือผมไม่รู้จริงๆว่ามันเชื่อมต่อสูงสุดได้กี่อันนะ แต่น่าจะเยอะอยู่นะ อันนี้คือสองอันนะ แล้วนี่คืออันที่สามอะนะ เห็นปะ พอกดปุ่มแล้วทุกอย่างมันทำงานหมดเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำตาจะไหล ช่องเราแม่งมีสาระด้วย ผมบอกเลยว่านี่เป็นคลิปแรกที่ผมทำคลิปสอนเลยนะผมไม่เคยทำคลิปสอนที่ไหนมาก่อนเลยนะ ปกติคลิปช่องนี้มันมีแต่คลิปไร้สาระด้วย <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปแรกและคลิปเดียวที่มันมีประโยชน์เลยนะ มาแล้วคราวนี้ผมจะไปลองติดตั้งกับระเบิดบ้างดูดิว่ามันสามารถใช้ได้ปะ นี่ ฟึบ ผมว่าได้ว่ะสายไฟมันขึ้นแล้วเห็นปะ นั่นคือสายไฟที่มันขึ้นแล้ว มาเราลองกดใช้ดูนะ ถ้าถ้าใช้ได้แปลว่าระเบิดมันต้องระเบิดตามมันนะ นะดูดิ โอเคใช้ได้ และทั้งหมดที่ผมพูดไปนี่คือการอัปเดตทั้งหมดแล้วนะ ที่จริงมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะแต่ผมขี้เกียจพูดว่ะ ปลีกย่อยมันคือรายละเอียดคือมันไม่ได้สำคัญอะไรมากเว้ย อ่ะและอีกอย่างประโยชน์หนึ่งของปุ่มก็คือเนี่ยเห็นปะ ตอนนี้ผมเชื่อมปุ่มไว้กับหลังของข้าวโพดนะ เมื่อกี้จะสังเกตแล้วถ้าผมกดปุ่มอ่ะคือมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเว้ยเพราะเราเชื่อมต่อไว้กับหลังแต่ถ้าเราเชื่อมต่อไว้กับมือ คอยดูนะ นี่เดี๋ยวผมจะกดปุ่มให้ดู สังเกตป่ะ คือมือมันจะหยิบปืนอัตโนมัติด้วย ก็เหมือนแล้วว่าเรากดใช้มืออะ แต่แค่เรากดผ่านปุ่มอะ ดูนะผมกดอีกทีหนึ่งอะทีมันก็ปล่อยปล่อยปืนใช่ป่ะ แต่ผมจะลองกดอีกทีหนึ่งนะกดปุ่มอะ เห็นป่ะ อ้าวไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งตายดิ ยังอธิบายไม่เสร็จเลย นะกดปุ่มดิ โอเค มึงยังไม่ตาย <laughs> นั่นแหละคือประโยชน์ทั้งหมดของปุ่มมันน่ะ โอเคก่อนเราจะไปข้าวโพดมีคำคมสักคำคมไหมปิดคลิปหน่อยดิ
วันนี้ไม่เห็นข้าวันหน้าแก้ผ้าให้เห็น
งี้เขาเรียกว่ากระเด้าคู่